เออนี่ หัวหน้าทีม คิดว่าคิดว่าเกมนี้เป็นไงเกมนี้เป็นไงฮะไม่ยากเนาะ
ผมว่าทีมผมชนะ
เออ
ดูจากทรงการวางแผนเนี่ยป่ะ
อืม
คือแบบ
โอเคซานต้าว่าไง
นี่ พูดถึงการวางแผน
ครับ
ทีมผมนี่
แต่หน้าตาดูวิตกกังวลมากเลยนะตอนนี้ เอาอย่างนี้เริ่มต้นด้วยการเดี๋ยวจับฉลากก่อนเลยว่าใครจะได้ประโยคอะไรนะครับเราจะเริ่มจากทีมเพิร์ธก่อนนะฮะไม่ให้ผู้เล่นให้ผู้เล่นเป็นคนหยิบเองเลยครับอ่ามาฮะหยิบครับ โอเค คนละหนึ่งครับคนละหนึ่งเลยคนละหนึ่งเลย โอเค อ๋อเป็นหมายเลขเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะบอกประโยคให้กับทุกคนได้ทราบว่าเราได้ประโยคอะไร เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาหนึ่งนาทีพวกคุณปรึกษากันนะครับว่าใครจะอยู่จุดไหนโอเคคุณปรึกษากันได้เลยนะฮะหัวหน้าทีมช่วยลูกทีมได้ปรึกษากันได้ว่าจะอยู่จุดไหนบ้าง
โอ้ยทีมผม
ช่วยเขาได้นะ
life free ครับ
เออ
เขาเรียกว่าเป็นศิลปินที่ เพลงลงไปใน canvas อยากจะทำอะไรนี่ทำได้เลย
อ่าฮะ โอ้
ฟรีฟรี
ทุกคนสามารถที่จะเลือกด้วยตัวเองได้เลย
ได้เลยฮะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเขาเดินไปไม่ไม่สนใจผมเลย
ไม่ปรึกษากันเลย น้ำเสียงดูน้อยใจนะฮะโอเค
ฝั่งนู้นคุณ Life is free อ่ะ
ครับ
but you is mine นะเอ้ย
เออ เดี๋ยวนี้เด็กนี่มันร้าย
อ่ะ เอาล่ะตอนนี้
เราชนะแน่โธ่
ทุกคนเข้าใจกติกาแล้วนะเดี๋ยวรอฟังสัญญาณจากพี่อาร์ตนะครับ เข้าใจกติกาแล้วเนาะโอเคเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะครับผม เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งเริ่มครับมาแล้วครับเอาละครับยิงสันไปครับรอดรอดสบายครับป้อนด้วยป้อนด้วยป้อนก่อนป้อนก่อนแล้วกลับไปใหม่แล้วกลับไปใหม่เออนะฮะ รอดครับรอดครับเติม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 เน้นความปลอดภัยนะเน้นความปลอดภัยทุกคนตอนกินซันไบต์ขอดูลีลาการกินซันไบต์แบบน่าอีทที่สุดด้วยนะฮะเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษมอบให้มีรางวัลพิเศษมอบให้สำหรับใครที่แบบกินซันไบต์ได้น่าอีทที่สุดเอาละครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับอ่าตอนนี้มาถึงผู้เล่นคนที่สองนะฮะของทั้งสองทีมนะ ทานให้หมดกินให้หมดนะฮะนี่เราเป็นขนมธัญพืชอบกรอบไม่ทอดนะฮะ low fat low sodium ด้วยไขมันน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกบอลดอกบอลดอกบอลคุณเกิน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 จุดได้ไหมเนี่ยได้ไหมคุณเดี๋ยวก่อนมันเกินจุด mark อยู่นี่จุดชูตรงนี้ชูตรงนี้คุณชูตรงนี้นะชูตรงนี้นะชูตรงนี้นะฮะชูตรงนี้นะครับตะกี้ไม่ได้นะฮะตะกี้ไม่ได้นะครับชูตรงนี้ชูตรงนี้ห้ามเกิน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 นะชูตรงนี้ชูตรงนี้ชูตรงนี้ แล้วครับเฮ้ยอ่าป้อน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  เอาเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเร็วเร็วเร็วอุ้ยสูสีสูสี สอง ได้ยังอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกลูกแรกไม่ได้ครับลูกแรกไม่นับครับชูครับอ่าป้อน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 ต่อครับ แล้วคร อุ้ยตอนนี้ทีมเพิร์ธทีมเพิร์ธเป็นผู้เล่นคนที่สามแล้วนะฮะ แล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับต่อเลยกินถูพื้นถูพื้นวนรอบเสาธงวนรอบเสาธงเสาธง ไม่จะบนโต๊ะ เร็ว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  หมดยังเขียวหมดยังเขียวหมดยัง คุณกินเลยคุณกินกินเองครับกินเองครับเอาไว้หมดเอาไว้หมดเร็ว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  ประโยคประโยคประโยค มาพูดมาพูด แล้ว
ยักษ์ใหญ่กินซันไบ ยายกินซันไบ ยักษ์เล็กวิ่งไล่ ขอกินซันไบ
อ่ะ
ซันไบอร่อยเกินห้ามใจ
ยักษ์ใหญ่กินซันไบต์ ยักษ์เล็กเลยนะ ยักษ์เล็กมุ่งไล่ ขอกินซันไบต์หนึ่งคำนะ
ถูกไหม ถูกต้องนะครับผม และผู้ชนะคือ ทีมเพิร์ธ
เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ไม่ เพราะว่าเขามาก่อนไงเขามาก่อนเขาได้สิทธิ์ในการพูดก่อน
อ๋อ โอ้โห
อ่าเพราะว่าผู้เล่นเขามาก่อน
นิดเดียว
นี่นะครับเอาล่ะ
ผม
ครับ
ผมออมมือให้ก่อน
นะเมื่อสักครู่เพิร์ธพูดว่าอะไรนะฮะประโยคของเพิร์ธ
โอ้โห
ลืมแล้วนะฮะ
ยักษ์ใหญ่กินซันไบต์ ยักษ์เล็กมุ่งไล่ ขอซันไบต์หนึ่งคำนะจ๊ะ
อ๋อ